ลาบหมูสามชั้นขึ้นโต๊ะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ พร้อมด้วยแกงจืดหัวไชเท้าค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กด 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 มีอะไรก็กดให้ป้าเล็กไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อะไรคะ อยากกินด้วยเห็นไหมคะ อะไรคะ ว่าไงคะ เมนูที่สองของเราวันนี้นะคะ วันเสาร์เป็นวันหยุดนะคะ เมนูแรกของเราแกงจืดทำเสร็จไปแล้วนะคะ เมนูที่สองก็คือลาบหมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นนะคะ ตับค่ะ เครื่องปรุงนะคะ หอมแดง ต้นหอม ผักชี ผักชีฝรั่ง มะนาว แล้วก็ป้าเล็กจะใส่ข่าด้วยนะคะ ข่าซอย พริกป่นคั่วเองนะคะ จะได้หอมนะคะ น้ำตาลทราย แทนชูรสค่ะ ข้าวคั่วก็คั่วเองนะคะ จะได้หอมนะคะ อย่าไปคั่วไว้เยอะนะคะ คั่วทีละนิดนะคะ น้ำปลาค่ะ กำลังจะหมด เดี๋ยวป้าเล็กจะสับหมูก่อนนะคะ แนะนำเพื่อนๆนะคะ ให้สับหมูก่อนนะคะ ไม่ต้องเอาอะไรออกนะคะ หนังก็ไม่ต้องเอาออกนะคะ สับทั้งหนังเลยค่ะ แล้วก็ หั่นตับทีหลังนะคะ เขียงจะได้ไม่ต้องล้างหลายรอบนะคะ เดี๋ยวป้าเล็กสับหมูก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูกันอีกทีตอนลาบนะคะ
มะนาวนี่ใช้ได้ไหม อะไรมะนาวนี่ใช้ได้ไหม
สับก่อนหั่นก่อนนะคะ แล้วจึงค่อยสับนะคะ มีดสับกับมีดมีดหั่นนี่ใช้คนละอันนะคะ เพราะว่ามีดมีดหั่นนี่เราจะใช้บางหน่อยนะคะ แล้วก็มามีดสับค่ะ สับทั้งหนังเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าป้าเล็กจะไม่เอาหนังออกเลยนะคะ หมูสับเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ต้องสับละเอียดนะคะ เอาพอหยาบๆนะคะ ถ้าละเอียดแล้วมันจะทำลาบไม่อร่อยนะคะ ทีนี้ป้าเล็กก็จะหั่นตับแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆสไลด์ให้บางๆนะคะ ตับ เอาบางๆแบบนี้เลยนะคะ เวลาหั่นตับเราอย่าไปกดแรงนะคะ ถ้ากดแรงตับเขาจะดิ้นนะคะ จะหั่นไม่สวยนะคะ กดมีดเบาๆนะคะ ค่อยๆเฉือนลงไปค่ะ ใช้วิธีเฉือนนะคะ ไม่ใช่ใช้วิธีกด เห็นไหมคะ เราหั่นตับแล้วอ่ะ เขียงมันจะเปื้อนเลือด เปื้อนอ่าตับอะค่ะ มันจะไม่เหมือนกับหมูนะคะ ถ้าเราเอาหมูลงมาสับ ถ้าเราไม่เลยที่เราไม่ล้างเขียงอ่ะ มันก็จะไม่น่ากินใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราหั่นหมูก่อนแล้วมาหั่นตับมันก็โอเคกว่าค่ะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการทำแล้วนะคะ ป้าเล็กจะใส่น้ำลงไปนะคะ ประมาณเท่านี้นะคะ ถ้าเราไม่ใส่เลยมันจะติดหม้อนะคะ แล้วมันจะแห้งเกินไปค่ะ เพราะว่า ลูกสาวไม่ชอบกินลาบแห้งๆนะคะ เรามาคั่วหมูกันนะคะ พอหมูเราสุกประมาณนี้แล้วนะคะ ไม่ต้องสุกมากนะคะ เราก็ใส่ตับลงไปเลยค่ะ ตับเน้นๆเลยค่ะ ถ้าใครจะสะดวกเอาตับไปลวกเอาก็ได้นะคะแล้วค่อยมาใส่ทีหลัง แต่มันหลายขั้นตอนค่ะป้าเล็กขี้เกียจค่ะ ทำแบบนี้เลยค่ะรวบรัดทีเดียว สุกแล้วค่ะทั้งหมูทั้งตับนะคะเดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยนะคะ ทีนี้เรามาลาบกันเลยนะคะป้าเล็กจะใส่ น้ำปลาค่ะ ใส่เท่าป้าเล็กไม่ได้นะคะเพราะว่าหมูแต่ละบ้านที่ทำมันไม่เท่ากันนะคะพริกป่นค่ะ น้ำตาลนะคะป้าเล็กแทนนะคะแทนชูรสนะคะ หอมแดง หอมแดงกับข่าซอยค่ะป้าเล็กจะใส่ลงไปเลย แล้วก็คนนะคะ ข้าวคั่วป้าเล็กจะใส่หลังสุดนะคะถ้าใส่ไปแล้วมันไม่ไม่ ไม่ไม่ถูกใจอะค่ะมันเหมือนข้าวคั่วมันจะเขาเรียกอะไรนะ มันจะอืดอะค่ะ อ๋อลืมมะนาว มะนาวนะคะ มะนาวใส่ไปพร้อมเลยนะคะเมื่อกี้ป้าเล็กลืม ขอเปรี้ยวอีกนิด เค็มอีกหน่อย น้ำตาลพอดีแล้ว ความเผ็ดก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าเด็กที่บ้านกินเผ็ดมากไม่ได้ค่ะ ถ้าป้าเล็กกินคนเดียวจะเผ็ดนะคะเผ็ดกว่านี้หน่อย พอเราคนเข้าที่แล้วนะคะเราเราชิมรสชาติที่มันถูกใจเราแล้วก็ ทีนี้ ข้าวคั่วเลยค่ะลงเลยนะคะ ถ้าเราคั่วใหม่ๆแบบนี้มันจะหอมมากๆนะคะแล้วก็ผักค่ะลงไปเลยค่ะผักที่เราหั่นไว้นะคะ นี่ขาดสะระแหน่อีกแล้วนะคะ สะระแหน่เวลาซื้อมานะคะใส่ตู้เย็นไว้แล้วชอบเขาเรียกอะไรนะมันไหม้ตู้เย็นนะคะมันเฉา เสร็จแล้วค่ะ ลาบของป้าเล็กนะคะ เห็นไหมคะ พอเราลงผักไปแล้วเราจะไม่คนเยอะนะคะ ลงผักกับข้าวคั่วไปแล้ว ถ้าเราคนเยอะมันจะแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะเละค่ะ มันจะไม่น่ากินนะคะ ทีนี้ป้าเล็กก็จะลงจานแล้วค่ะ ผักนี่อยู่ในสวนหลังบ้านนะคะ ยกเว้นผักกาดขาวค่ะ ซื้อมา กระเทียม พริก ลดคอเลสเตอรอล ลดไขมันในเส้นเลือดนะคะ เพราะว่าเรากินหมูสามชั้น มะเขือพวงก็ช่วยนะคะ เรื่องคอเลสเตอรอลนะคะ ใบชะพู ผักทุกอย่างที่เอามากินกับลาบนะคะ จะมีประโยชน์หมดนะคะ ช่วยนะคะ เรื่องลดคอเลสเตอรอล ลดไขมัน เพิ่มแคลเซียมนะคะ แล้วแล้วลาบของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เรามากินข้าวด้วยกันนะคะ น่ากินไหมคะ ลาบหมูสามชั้นค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ป้าเล็กด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ